สวัสดีครับ วันนี้ช่องรถบ้านมือสองคุณภาพดีราคาถูกนะครับ มีรถเข้าใหม่มาแนะนำนะครับ วันนี้มีรถ TOYOTA CAMRY สองจุดสี่ Q นะครับ ปี สองพันสาม ตัวนี้เป็นตัวท็อปสุดนะครับ เปิดราคาที่ หนึ่งแสนสองหมื่นแปดพัน บาทนะครับ รถคันนี้เป็นรถบ้านมือเดียวป้ายแดงนะครับยังมีประกันชั้นหนึ่งอยู่นะฮะ เป็นรถสภาพดีสีสวยนะฮะเงางามทั้งคันนะครับ ยางดีสี่เส้นนะครับคันนี้น่าใช้งานแน่นอนครับลูกค้า พามาดูในส่วนของตัวถังรอบคันนะครับ บอดี้รอบคันสวยงามนะครับ ไม่มีจุดไหนแตกร้าวนะครับ สีสันสวยงาม เงางามน่าใช้นะครับคันนี้สำหรับลูกค้าท่านใดที่หารถในราคา หนึ่งแสนสองหมื่นแปดพัน บาทนะครับ หรือว่ารถไม่เกินแสนสามนะครับ คันนี้แนะนำเลยนะครับ เป็นรถที่ใช้งานได้อีกยาวๆนะครับ เป็นรถแบบรถรถบ้านมือเดียวป้ายแดงนะฮะ สภาพสมบูรณ์ขนาดนี้นี่หายากนะครับ แล้วก็ราคาขนาดนี้นี่ถูกใจใครหลายๆคนแน่นอนครับ คันนี้เป็นระบบเบรก เอ บี เอส ทั้งสี่ล้อนะครับ มี แอร์แบ็ก มีเซ็นเซอร์แจ้งเตือนการชนหน้าหลัง เอกสารเล่มชุดโอนมีครบครันนะครับ ภาษีไม่มีขาด ใช้ยาวๆถึงปีหน้านะครับ มีเล่มคู่มือบล็อกเซอร์วิส ยางอะไหล่ครบนะครับ เครื่องมือยังมีครบอยู่นะครับคันนี้ พูดถึงรถ TOYOTA CAMRY สองจุดสี่ Q ปี สองพันสาม นะครับ เป็นรถที่ยังน่าใช้อยู่นะครับ เพราะว่าเป็นรถไม่เก่ามากนะครับ เป็นรถที่เอาไปใช้ได้อีกยาวๆเลยนะครับสภาพสมบูรณ์ขนาดนี้นะครับ โอ้โห น่าใช้งานมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวพามาดูในส่วนของเครื่องยนต์นะครับ เครื่องยนต์เป็นเครื่อง สองพันสี่ร้อย ซีซี ไม่เคยติดแก๊สนะครับ แบตเตอรี่ ไดชาร์จ ไดสตาร์ท ความร้อนหม้อน้ำ ปกตินะครับ เช็คแล้วใช้งานได้อีกยาวๆนะครับ เครื่องไม่มีเยิ้มไม่มีรั่วซึมจุดไหนนะครับ น้ำมันเบรก น้ำมัน power เช็คแล้วปกติทุกอย่างนะครับ พร้อมใช้งานมากๆเลยครับคันนี้ ต้องขอบอกลูกค้านะครับที่ใครที่สนใจนะครับ คันนี้เป็นเครื่องเดิมสนิทเลยครับ น่าใช้งานมากเลยนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่ไม่สะดวกเข้ามาดูรถนะครับ สามารถโทรวิดีโอคอลเข้ามาดูได้ตลอด หรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์โทรศัพท์หรือว่า คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่นะครับ ขอรูปขอวิดีโอเพิ่มเติมได้นะครับ เดี๋ยวพามาดูในส่วนของภายในนะครับ ภายในยังสมบูรณ์นะคอนโซลไม่มีแตกนะครับ เบาะหนังสมบูรณ์ กระจกไฟฟ้าปรับได้ทั้งสี่บาน ม่านไฟฟ้านะครับพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับ หน้าปัดไมล์สามสี ระบบแอร์ดิจิตอลนะครับ ปรับแยกอิสระนะครับ คอนโซลเป็นคอนโซลลายไม้สภาพสมบูรณ์นะครับ เกียร์ออโต้ขับนุ่มขับลื่นครับ ขับสนุกครับ คันนี้มีที่ล็อกเกียร์ให้นะครับ มีซีดีหน้าจอสัมผัสให้นะครับ เบาะหนังสภาพสมบูรณ์นะครับ ไม่มีรอยแตกตรงไหนนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจในรถคันนี้หรือรถคันอื่นนะครับ สามารถติดต่อมาที่เบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่ใต้ล่างคลิปได้เลยนะครับขอรูปขอวิดีโอเพิ่มเติมหรือวิดีโอคอลเข้ามาได้นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่หารถในราคาที่ไม่เกินแสนสามนะครับหรือแสนต้นๆนะครับพลาดไม่ได้เลยนะครับสำหรับคันนี้นะพามาดูในส่วนของบล็อกใส่ของด้านหลังครับสมบูรณ์นะครับยางอะไหล่ครบเครื่องมือครบนะครับสำหรับคันนี้นะฮะ สวยๆเลยนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจในรถคันนี้หรือรถคันอื่นนะครับ สามารถโทรมาติดต่อได้ที่เบอร์โทรศัพท์ที่ใต้ล่างคลิปนะครับ ฝากกดติดตามช่องของเราด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะมีรถใหม่ๆเข้ามาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับ หรือว่าท่านใดไม่สะดวกที่จะมาดูรถวิดีโอคอลเข้ามาได้ หรือว่าไม่สะดวกรับรถเอง ทางเรามีบริการจัดส่งทั่วประเทศนะครับ วันนี้ต้องลาไปก่อนพบกันคลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ